สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ร้าน Terbikeshop นะฮะมา ชมรถเข้าใหม่อีกคัน นั่นก็คือ Honda CBR 650R รถปี 2019 นะจ๊ะ โอ้โห คุณเห็นไหมว่าคันนี้มัน แดงแบบวัวตายควายล้มกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอ้กล้องเลยไปหนึ่งเรามาชม detail รอบคันกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าคันนี้ ถ้าคุณมาดูตัวจริง แล้วผมจะบอกว่า โอ้ว้าวพระเจ้าจอร์จยอดมากนะฮะ คันนี้นะครับมีชิวหน้าแตกนะครับ แล้วคุณเห็นน็อตพวกนี้ไหมครับ นี่มันไม่ใช่น็อตธรรมดา เพราะมันคือ pro-bolt นะครับ แล้วก็ pro-bolt pro-bolt แล้วก็ pro-bolt พระเจ้า สุดยอดนะครับ คันนี้นะครับมีกาบน้ำแต่งนะครับของ H2C นะครับ ส่วนยางน่าจะเป็นของรถโซ่2นะฮะ รับประกันนะครับ คุณจะสวมวิญญาณรอสซี่แน่นอนถ้าคุณไปเขาค้อนะจ๊ะ แต่คันนี้เป็นรถปี 2019 สวยสดงดงามนะฮะ สีแดงเงาตาแตกทีเดียวเชียว รอแบบวัวตายควายล้ม นะฮะ มีกาดแฮนด์แต่งมาให้ด้วยนะครับของ Racing Boy นะจ๊ะ อันนี้ก็ pro-bolt อีกแล้ว ย้ำว่า pro-bolt pro-bolt แล้วก็ โอ้โห pro-bolt นะครับ คันนี้ไล่น็อต pro-bolt มาเกือบทั้งคันนะครับ ถ้าตังเหลือคงลงแข้งไปแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นการล้มแต่งนะครับของ m a c t e c h นะจ๊ะ คันนี้นะครับเขาบอกว่าท่อนั้นรับประกันได้เลยนะครับ ถูกใจวัยรุ่นนั่นก็คือ มุราวากิ Japanese นะครับ คันนี้ได้ท่อมุราวากิ full system กันไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าถ้าจ่าเรียกแล้วบอกให้จ่ามาดูตรงนี้นะฮะชี้ให้จ่าดูนะครับมอกนะจ๊ะมอก นะครับ เถียงจ่าได้เลยจ่าบอกดังดัง จ่าหูเทพนะครับ แล้วก็แล้วแต่จ่าเลยนะครับผม ท้ายสั้นนะโอ้โหทุกทิศจะสั้นท้ายเดิมท้ายเดิมนะครับท้ายเดิมมีมาให้นะครับ โอ้โหแรงจังวะเราไปสนใจมาเลยครับมาต่อ ดอกยางหลังนะครับวอโซ่นะครับ เช่นเดียวกันนะฮะเรามา ชม detail รอบคันกันต่อ detail ฝั่งซ้ายนะครับ โอ้โหลูกพี่เขาจะไล่ pro-bolt ไปถึงไหนเนี่ย สเตอร์นะครับเหลือๆเต็มเต็มแน่นอนนะฮะใช้ได้อีกยาวๆนะครับ ถ้าสเตอร์หมดก็อย่าลืมเข้า pit นะครับผมไปเปลี่ยนสเตอร์นะฮะ กันล้มฝั่งซ้ายมีมาให้นะครับแม็กเทคเช่นเดียวกันนะครับ โอ้โห สวยจริงๆ รถนี่เขาบอกว่าสีแตกกับน็อต pro-bolt มากเลยนะฮะ กันรอยถังนะครับ เป็นคาร์บอนแท้ๆนะฮะ ถ้าไม่ใช่คาร์บอนแท้นั่นนะครับนั่นแหละครับ ไม่พูดต่อนะครับ เบาะ2ตอนนะครับ พ่อบานใจกล้านะครับ ก็ ถ้ารักเมียก็เก็บเบาะไว้ดีๆนะครับ ถ้าไม่รักเมียก็ถอดไว้นะฮะผม เรามาชมกันต่อนะครับ ว่าคันนี้วิ่งมาแล้วกี่กิโลเป็นรถปี 2019 นะครับผมโอ้เกือบลืมไปตัวนี้ก็ มีไล่น็อต pro-bolt มาอีกแล้วนะครับ พร้อม กันรอยถังคาร์บอนนะครับ รถปี 2019 นะครับ วิ่งมาเพียง 18,442 กิโลอุ้ยโดน เรามาชมเสียงท่อมุราวากิ Japan กันดีกว่านะครับ ว่าจะถูกใจวัยรุ่นชาวไทยกันขนาดไหนมา เสียง รับประกันได้ว่าหล่อๆแน่นอนนะครับพ่อมุราวากิ Japanese นะครับ ราคาคันนี้นะครับ เปิดอยู่เพียง 239,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นราคาที่สวยสดงดงามแต่ของแต่งนั้น คุ้มจริง ๆ นะครับถ้าสนใจรถนะครับ อย่าลืมเข้ามาชมที่ร้าน Terbikeshop ร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกหรือสามารถ inbox เข้ามาถามได้ที่เพจร้าน Terbikeshop กันได้เลยนะครับ เรามีแอดมินผู้น่ารักคุยกับเด็กได้ทุกคนนะครับ ผู้ใหญ่คุยได้เด็กคุยดีนะครับผม เพราะแอดมินเรารักเด็กนะจ๊ะมา ขอจบรีวิวเจ้าคาวาไม่ใช่คาวาอีกแล้วCBR 650R คันนี้ด้วยนะครับผม โอเคขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ